สวัสดีจ้า พบกันอีกแล้วนะคะ ในช่องจ๊ะจ๋ากินแซ่บจ้า วันนี้สาวจ๋าจะชวนเพื่อนๆมาทำกับข้าวทานกันนะคะ สาวจ๋าได้วัตถุดิบเป็นปลากดจ้า ปลากดสดๆจากแม่น้ำเลยจ้าเพื่อนๆ มีไข่ด้วยนะคะ วันนี้สาวจ๋าจะทำเมนูต้มยำปลากดคังนะคะ เราจะต้มยำน้ำข้นกันจ้า ส่วนประกอบในการต้มยำก็จะมีนี่เลยจ้า เครื่องต้มยำนะคะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด หอมแดงกระเทียมจ้า แล้วก็จะมีมะเขือเทศด้วยนะคะ แล้วก็มะขามเปียกจ้า แล้วก็จะมีผักชีไว้โรยหน้านะคะ แล้วก็เป็นพริกจินดาแดงค่ะ ซอยไว้เรียบร้อยแล้วจ้ะเพื่อนๆ ส่วนประกอบในการทำต้มยำปลากดคังของเราก็จะมีแค่นี้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปรับชมขั้นตอนการทำเลยจ้า เอาน้ำใส่กระทะตั้งไว้ก็เดือดดีแล้วนะคะ เราจะมาใส่เครื่องต้มยำลงไปเลยจ้า นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลยจ้า ใส่เกลือลงไปด้วยนะคะ แล้วเราก็จะมาใส่เนื้อปลากดคังกันเลยจ้า ปิดฝาหม้อทิ้งไว้ให้เดือดนะคะ ค่ะ หม้อต้มยำของเราก็เดือดแล้วนะคะ เราจะมาเติมพริกจินดาที่ซอยไว้ค่ะ ใส่ลงไปเลยจ้า จะปรุงรสด้วยรสดีแล้วก็ชูรสนะคะ รสดีจ้า ผงชูรสจ้า วันนี้เราจะทำเป็นต้มยำน้ำข้นนะคะ เราจะเติมนมสดลงไปด้วยจ้า ใส่ลงไปเลยจ้า โอเคจ้า รอให้หม้อของเราเดือดอีกรอบนะคะ เราก็จะมาชิมรสชาติกันจ้า ใส่พริกเผาลงไปด้วยนะคะ ค่ะ กระทะต้มปลาของเราก็สุกได้ที่แล้วนะคะ หอมมากๆเลยจ้า เดี๋ยวเราจะมาชิมรสชาติกันนะคะ แซ่บจัดจ้านมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ขั้นตอนสุดท้ายเรามาใส่ต้นหอมผักชีที่เราหั่นเตรียมไว้เลยนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เราก็ปิดเตาได้เลยจ้า คนเล็กน้อยนะคะ กลิ่นนี่หอมมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ยั่วๆอีกแล้วจ้าวันนี้ ต้มยำปลากดน้ำข้นนะคะ เจริญอาหารอีกแล้วจ้ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เนื้อขาวๆเลยจ้า ตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟพร้อมรับประทานได้เลยจ้า นี่จ้า ตักใส่ถ้วยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟได้เลยจ้า สีสันหน้าตาผ่านไหมคะ ต้มยำน้ำข้นปลากดคังจ้ะเพื่อนๆ กลิ่นนี่หอมยั่วยวนใจมากๆเลยจ้า ยั่วๆฉ่ำๆอีกแล้วค่ะวันนี้ มาค่ะเพื่อนๆมาทานข้าวเย็นกับสาวจ๋านะคะ สำหรับวันนี้สาวจ๋าต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ